สมบัติของชาวไทยณตรงมหาวิหารของหลวงปู่โตแห่งนี้ครับ นะครับ ก็ต่อคอยติดตามทุกระยะระยะท่านมาก็จะเห็นว่ามีข่าวสารการสร้างพระพุทธเจ้าเป็นพระนอน
ใครเอ่ย ตอนนี้พานครูได้เยอะแล้ว มันจะไปใช้ไม่ได้ถ้าพานใช้นี่วิบากกรรม มหันต์ ถ้าเต็มใส่กระเป๋าลงไปเลยลงไป <laughs> ลงไป โยมให้เข้าใจนะมันคนละพาน มาแล้ว อันเป็นอุดมมงคลเลิศ ที่เทพพยเจ้าเราเทพยพรโยมท่านใดได้รับการ์ดขยะนะโยมนะโอ้โหนี่เก็บไว้อย่างดีเลย ทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมาหลวงปู่รักษาเทวดาช่วยรวยตลอดชาติเลย นะเก็บไว้ ใส่กรอบเก็บไว้เลย ตัดข้างหลังออกก็ได้หรือเก็บไว้ทั้งแผ่นเลยเคลือบเลย นะคลี่ข้างหลังออกเลย นี่ใส่อย่างนี้เลยนะ ใส่อย่างนี้เลย ด้านหนึ่งเตือนใจว่าบุญเราไม่เคยสร้างนี่เราทำบุญหรือเปล่านะ มีลูกสอง <laughs> นี่ต้องบูชาต้องทำบุญแล้ว คนที่ได้รับถือว่ามีบุญ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้รับต้องทำบุญ จึงจะได้ถ้าไม่รับถือว่ามีบุญเหมือนกันแต่ต้องทำบุญ เอาเงินมาทำบุญกับเขา นะมากน้อยแล้วแต่ใครตาไม่ดีนะเอาน้ำตาลมาถวายทุกปีใช่ไหมโยม วันนี้ก็มาอย่าง5 ปีโอ้โหน้ำตาลอย่าง
พรวิจัยภาพนะครับเมแดงโคราชเชิญร่วมบวงสรวง
ก่อนวิจัยภาพ
คุณนุช
มารับทูปในจุดกันเยอะๆเลย
อมรพันธ์เบลล่าเชิญ
ตั้งจิตอธิษฐาน พุทโธเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของเราไม่มีพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเรา ที่พึ่งอื่นของเราไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเรา ที่พึ่งอื่นไม่มีพระอริยสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเรา จะทูป3 ดอก ในจุดแรกนี้กระดูกเรือคนละ16 ดอกใครๆช่วยจุดธูปหน่อยฮะ วันนี้ใช้ธูปเยอะ ใครเจ้าหน้าที่ช่วยจุดธูปหน่อย จุดกันใหญ่ๆเลย เป็นแสงสว่างเพื่อเชิญ ดวงพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีจะอยู่ในทิพยสถานวิมานสาคุ้มครองณสถานที่แห่งนี้ และเทพยดาที่ปกปักรักษา
มา เน เทเป ระเท จะคาเม กรุณาคเน เทหะ วัตุมิเค เต ภุมาจายันตุเทวาจรัทรา วิสเม ยาคา คุณาคณาคานาพิยา ตาสัพพการัม ภูมิหาไทยอันชุ่มชื่นคิดควนฟ้ายในคุณธรรม ทั้งหลายตลอดกาล เอเตอายันตุเทวา ขอเทพทุกทิศถานดังกล่าวนี้ จงพร้อมกันเสด็จลีราชมาสโมสรสันนิบาตณมหาวิหารแห่งนี้วลกานมกาเยมรุลาเทวสันตอนอันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิทวรม
กราบรัตนาเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณพระกิติรามมุนีวัดโพธิมิตร ขอกราบรัตนาเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณพระมงคลวรการ และขอกราบรัตนาเป็นหลวงพ่อเจ้าคุณพระการนี้พระเดชคุณอาจารย์เจ้าคุณพระราชรัตนรังสีในจังหวัดไทยของศรีนาราเฉลิมราชไพบูลย์เป็นอย่างยิ่ง อย่างหาที่วันนี้ขึ้นสู่เบื้องบนอาสนะสงฆ์แล้ว โยมท่านใดไปเยือนอินเดียพูดแล้วแขกเชื่อ นะเราพูดแล้วแขกไม่ฟัง วันนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลแล้ว อาตมาภาพขอเจริญพรคุณให้ทั้งสองท่าน ปกตินั้นเราจะเชิญ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายชายก็สร้างไม่ได้ จะขาดดวงเดือนสรพงษ์ชาตรีก็ขาดกำลังใจที่สำคัญ เพราะนั้นสองท่านนี้ ตาของท่านทั้งหลายขณะนี้ คุณสรพงษ์ชาตรีและคุณดวงเดือนกิจไทยสงฆ์กำลังอธิษฐานจิตจุดธูปเทียนเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ได้รับเทียนชนวนคุณสรพงษ์ชาตรีคุณดวงเดือนไทยสงฆ์จะได้กล่าว นมัสการพระรัตนตรัยสามครั้ง เสร็จแล้วเจริญพรคุณสรพงษ์ชาตรีและคุณดวงเดือนกิจ วันนี้เป็นวันที่ทั้งสองท่านจะต้องปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่ง ที่หลวงปู่นั้นสวยสดงดงาม มีดวงตา อันครบบริบูรณ์ แล้วหาทรัพย์สินเงินทองมาสร้าง จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้า
สังโฆ สังฆังนะมามิ อาราติยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังวาทา
สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ
เวรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทะเย
ต้องเบื้องหน้าสืบต่อไป ขอเจริญพร
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวรนายก เจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราช เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ที่เคารพอย่างสูง เกล้าผมนายสรพงษ์ชาตรี ประธานมูลนิธิ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมี และประธานโครงการสร้างมหาวิหาร ถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีสมโพธิเจ้าอาวาสวัดหลักสี่ พระอารามหลวงเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และท่านผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่พร้อมกันอยู่ณที่นี้ รู้สึกสำนึกในพระคุณและปิติยินดีเป็นอย่างสูง ที่พระเดชพระคุณได้เมตตามาเป็นประธานในงานพิธีบำเพ็ญกุศลวันกตัญญูเวทีรำลึกถึงกิตติคุณและบารมีธรรมเพื่อน้อมอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในวันนี้ นับตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 จนถึงปัจจุบัน ปีนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายครบรอบปีที่ 138 แห่งการมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จ และเป็นปีที่ 222 แห่งชาตกาลอีกด้วย โดยได้มีการประกอบพิธีเบิกเนตรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พร้อมฉลองการปิดทอง การบำเพ็ญกุศลน้อมอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีใหญ่ที่สุดในโลกในปีนี้ ทางมูลนิธิ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมศรีเมตตาบารมีโดยมีเกล้ากระผมคุณดวงเดือนจีชัยสงฆ์เป็นประธาน พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิและพุทธ เราก็ทำบุญ 22 มิถุนาวันตายหลวงปู่โตปีนี้ 138 ปี นะครับทุกครั้งมาหลวงปู่ยังไม่มีการปิดทองปีนี้ปิดทองสำเร็จเรียบร้อยแล้วปีนี้มีดวงตาเป็นไพลินก็ถือว่าเป็นพิธีเบิกเนตรฉะนั้นการก่อสร้างอู่ที่สรพงษ์สร้างมาตั้งแต่ปี 41 จนถึงบัดนี้ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดแล้ว นะครับสิ้นสุดแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่สร้าง และผู้ที่ยังไม่ได้สร้างหรือคิดจะสร้างหรือใดๆทุกท่าน นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ถ้าท่านผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอสีคิ้วนครราชสีมาขอให้ท่านมาดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านสร้างไว้ เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ท่านจะชื่นใจและท่านจะมีความสุขใจที่ครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับที่เราได้สร้างสิ่งดีๆไว้กับแผ่นดินเพราะการสร้างหลวงปู่ไม่เหมือนการสร้างตึก การสร้างปู่ต้องมีคนมาไหว้แน่นอนนะครับถ้าใครนับถือหลวงปู่แต่การสร้างตึกก็จะไม่มีคนกราบไหว้ได้แต่อยู่อาศัยแต่ที่นี่เรามีศาลาให้อยู่อาศัยสวยงามมีหลังคาสวยงามมีอาหารเลี้ยงทุกวันมีสวนที่สวยงาม
นอกจากนี้เราได้ ทำอะไรบ้านพักของเรา
ก็มีการแจกทุนนะครับมีการแจกทุน มอบหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ ทุกปีเราก็มีการมอบทุนต่างๆให้กับ องค์กรต่างๆเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอารามหรือ เด็กเยาวชนต่างๆนะครับมอบเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะวันนี้เดี๋ยวผู้สูงอายุ700คนก็มอบถุงยางชีพทั้งหมด ถ้าคนในหมู่บ้านคนแก่อายุ65ขึ้นไปก็มีซองให้คนละ1,000 บาททุกคน200คนมีอาหารต่างหาก เท่าที่หลวงปู่เท่าที่อ่านกันมาท่านบอกลูกเอ๋ย อย่าเที่ยวไปขอพรพระ หมั่นสร้างกุศลไว้ อย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน แต่ถ้าบุญกุศลเราถึงพร้อม ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านบุญของเราไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับที่พระเจ้าสอน คิดดีพูดดีทำดีก็ต้องได้ดี ถ้าเราไม่คิดดีไม่พูดดีไม่ทำดี ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาขอแต่เป็นศาสนาธรรม นะครับอยากได้กำลังต้องออกกำลังอยากอร่อยอยากกินต้องกินขอให้อร่อยโดยไม่กินไม่ได้ นะครับขอให้ได้ดีโดยไม่ทำดีไม่ได้นี่คือหลักสอนของพุทธเจ้าหรือหลวงปู่โตเรา ถ้าท่านผ่านไปผ่านมานะครับเสาร์อาทิตย์สรพงษ์อยู่กับหลวงปู่โตเป็นพิธีกรเป็นโฆษกคอยรับทุกท่าน ถ้าวันธรรมดาก็ท่านผ่านไปผ่านมาก็จะมีเจ้าหน้าที่แทนขอเรียนเชิญมาดูมาพิสูจน์มารับรู้มารับทราบนะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนเราก็ได้สร้างสิ่งดีๆไว้ฝากไว้กับแผ่นดินผมว่าเป็นมงคลของชีวิตเป็นมงคลของครอบครัวเป็นมงคลของประเทศ ก็จะมีโครงการสร้างพระพุทธเจ้าหลวงปู่โตเสร็จสิ้นแล้วสร้างพุทธเจ้า พระคู่โลกคู่ฟ้าคู่แผ่นดิน เพื่อบูชาบุรพามหากษัตริย์เป็นสมบัติของชาวไทยณตรงมหาวิหารของหลวงปู่โตแห่งนี้ครับ นะครับก็ต่อคอยติดตามทุกระยะระยะท่านมาก็จะเห็นว่ามีข่าวสารการสร้างพระพุทธเจ้าเป็นพระนอน
ใครเอ่ย ตอนนี้ทานโคได้เยอะแล้ว มันจะไปใช้ไม่ได้ถ้าพาใช้นี่วิบากกรรม มหัน ถ้าเต็มใส่กระเป๋าลงไปเลยลงไป <laughs> ลงไป โยมให้เข้าใจนะมันคนละผ่าน มาแล้ว อันเป็นอุดมมงคลเลิศ ที่เทพยเจ้าเราเทพยพรโยมท่านใดได้รับการ์ดขยะนะโยมนะโอ้โหนี่เก็บไว้อย่างดีเลย ทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมาหลวงปู่รักษาเทวดาช่วยรวยตลอดชาติเลย นะเก็บไว้ ใส่กล่องเก็บไว้เลย ตัดข้างหลังออกก็ได้หรือเก็บไว้ทั้งแผ่นเลยเคลือบเลย นะคลี่ข้างหลังออกเลย นี่ใส่อย่างนี้เลยนะ ใส่อย่างนี้เลย ด้านหนึ่งเตือนใจว่าบุญเราไม่เคยสร้างนี่เราทำบุญหรือเปล่า นะ มีลูกสอน <laughs> นี่ต้องบูชาต้องทำบุญแล้วคนที่ได้รับถือว่ามีบุญ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้รับต้องทำบุญ จึงจะได้ถ้าไม่รับถือว่ามีบุญเหมือนกันแต่ต้องทำบุญ เอาเงินมาทำบุญกับเขา นะมากน้อยแล้วแต่ใครจะตาไม่ดีนะเอาน้ำตาลมาถวายทุกปีใช่ไหมโยม วันนี้ก็มาอย่าง5 ปีโอ้โหน้ำตาลอย่าง
พรวิจัยภาพนะครับเมแดงโคราชเชิญร่วมบวงสรวง
ก่อนวิจัยภาพ
คุณนุช
มารับทูปในจุดคำเยอะๆเลย
อมรพันธ์เบลล่าเชิญ
ตั้งจิตอธิษฐาน พุทโธเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของเราไม่มีพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเรา ที่พึ่งอื่นของเราไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเรา ที่พึ่งอื่นไม่มีพระอริยสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งอันประเสริฐสุดของเรา ธูปสามดอก เดี๋ยวจุดให้พี่กระดูกเรือคนละ16 ดอกใครๆช่วยจุดธูปหน่อยฮะ วันนี้ใช้ธูปเยอะ ใครเจ้าหน้าที่ช่วยจุดธูปหน่อย จุดคำใหญ่ๆเลย เป็นแสงสว่างเพื่อเชิญ ดวงพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีจะอยู่ในทิพยสถานวิมานสาคุ้มครองณสถานที่นี้ และเทพยดาที่ปกปักรักษา พนม
มา เน เทเประเท จะคาเม ตรวนาคเน เคหา วัตุมิเค เต ภุมาจายันตุเทวาชราธรา วิสมยาคา คุณนาคนาคานาพิยา ตาสัพพการัม ภูมิหาไทยอันชุ่มชื่นคิดทวนไฟ ในคุณธรรมทั้งหลายตลอดกาลเอเตอายันตุเทวานขอเทพทุกทิศถานดังกล่าวนี้ จงพร้อมกันเสด็จนิราชมาสโมสรสันนิบาตณมหาวิหารแห่งนี้วลกานมกาเยมรุลาเทวสันตอนอันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มหิทวรมหิ
กราบรัตนาเดชหลวงพ่อเจ้าคุณพระกิติรามมุนีวัดโพธิมิตร ขอกราบรัตนาเดชหลวงพ่อเจ้าคุณพระมงคลวรการ และขอกราบรัตนาเดชหลวงพ่อเจ้าคุณพระการนี้พระเดชคุณอาจารย์เจ้าคุณพระราชรัตนรังสีนี่เจ้าวัดไทยของศรีนาราเฉลิมราชไพบูลย์เป็นอย่างยิ่ง อย่างหาที่วันนี้ขึ้นสู่เบื้องบนอาสนะสงฆ์แล้วโยมท่านใดไปเยือนอินเดียพูดแล้วแขกเชื่อ นะเราพูดแล้วแขกไม่ฟัง วันนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลแล้ว อาตมาภาพขอเจริญพรคุณให้ทั้งสองท่าน ปกตินั้นเราจะเชิญ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายชายก็สร้างไม่ได้ จะขาดดวงเดือนสรพงษ์ชาตรีก็ขาดกำลังใจที่สำคัญ เพราะนั้นสองท่านนี้ ตาของท่านทั้งหลายขณะนี้ คุณสรพงษ์ชาตรีและคุณดวงเดือนกิจไทยสงฆ์กำลังอธิษฐานจิตจุดธูปเทียนแต่แล้วเจ้าหน้าที่ได้รับเทียนชนวนคุณสรพงษ์ชาตรีคุณดวงเดือนไทยสงฆ์จะได้กล่าว นมัสการพระรัตนตรัย3 ครั้ง เสร็จแล้วเจริญพรคุณสรพงษ์ชาตรีและคุณดวงเดือนกิจ วันนี้เป็นวันที่ทั้งสองท่านจะต้องปลื้มปีติเป็นอย่างยิ่ง ที่หลวงปู่นั้นสวยสดงดงาม มีดวงตา อันครบบริบูรณ์ แล้วหาทรัพย์สินเงินทองมาสร้าง จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้า
กสังโฆ สังฆังนะมามิ อารานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณ คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังวาทา
สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ
เวรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทะเย
ก่อนอื่นต้องเบื้องหน้าสืบต่อไป ขอเจริญพร
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวรนายก เจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราช เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ที่เคารพอย่างสูง เกล้าผมนายสรพงษ์ชาตรี ประธานมูลนิธิ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเมตตาบารมี และประธานโครงการสร้างมหาวิหาร ถวายสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีสมโพธิเจ้าอาวาสวัดหลักสี่ พระอารามหลวงเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และท่านผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่พร้อมกันอยู่ณที่นี้ รู้สึกสำนึกในพระคุณ และปิติยินดีเป็นอย่างสูง ที่พระเดชพระคุณได้เมตตามาเป็นประธานในงานพิธีบำเพ็ญกุศลวันกตัญญูเวทีรำลึกถึงกิตติคุณ และบารมีธรรมเพื่อน้อมอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในวันนี้ นับตั้งแต่วันที่ มิถุนายนพุทธศักราช 2415 จนถึงปัจจุบัน ปีนี้เป็นการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายครบรอบปีที่ 138 แห่งการมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จ และเป็นปีที่ 222 แห่งชาตกาลอีกด้วย โดยได้มีการประกอบพิธีเบิกเนตรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พร้อมฉลองการปิดทอง การบำเพ็ญกุศลน้อมอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีใหญ่ที่สุดในโลกในปีนี้ ทางมูลนิธิ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมศรีเมตตาบารมีโดยมีเกล้ากระผมคุณดวงเดือนจีชัยสงฆ์เป็นประธาน พร้อมคณะกรรมการมูลนิธิและพุทธ เราก็ทำบุญ 22 มิถุนาวันตายหลวงปู่โตปีนี้ 138 ปี นะครับทุกครั้งมาหลวงปู่ยังไม่มีการปิดทองปีนี้ปิดทองสำเร็จเรียบร้อยแล้วปีนี้มีดวงตาเป็นไพลินก็ถือว่าเป็นพิธีเบิกเนตรฉะนั้นการก่อสร้างปู่ที่สรพงษ์สร้างมาตั้งแต่ปี 41 จนถึงบัดนี้ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดแล้ว นะครับสิ้นสุดแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่สร้าง และผู้ที่ยังไม่ได้สร้างหรือคิดจะสร้างหรือใดๆทุกท่าน นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ถ้าท่านผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอสีคิ้วนครราชสีมาขอให้ท่านมาดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านสร้างไว้ เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ท่านจะชื่นใจและท่านจะมีความสุขใจที่ครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับที่เราได้สร้างสิ่งดีๆไว้กับแผ่นดินเพราะการสร้างหลวงปู่ไม่เหมือนการสร้างตึก การสร้างปู่ต้องมีคนมาไหว้แน่นอนนะครับถ้าใครนับถือหลวงปู่แต่การสร้างตึกก็จะไม่มีคนกราบไหว้ได้แต่อยู่อาศัยแต่ที่นี่เรามีศาลาให้อยู่อาศัยสวยงามมีหลังคาสวยงามมีอาหารเลี้ยงทุกวันมีสวนที่สวยงาม
นอกจากนี้เราได้ ทำอะไรบ้านพักของเราไหม
ก็มีการแจกทุนนะครับมีการแจกทุน มอบหลายสิ่งหลายอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ ทุกปีเราก็มีการมอบทุนต่างๆให้กับ องค์กรต่างๆเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอารามหรือ เด็กเยาวชนต่างๆนะครับมอบเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะวันนี้เดี๋ยวผู้สูงอายุ700คนก็มอบถุงยางชีพทั้งหมด ถ้าคนในหมู่บ้านคนแก่อายุ65ขึ้นไปก็มีซองให้คนละ1,000 บาททุกคน200คนมีอาหารต่างหาก เท่าที่หลวงปู่เท่าที่อ่านกันมาท่านบอกลูกเอ๋ย อย่าเที่ยวไปขอพรพระ หมั่นสร้างกุศลไว้ อย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน แต่ถ้าบุญกุศลเราถึงพร้อม ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านบุญของเราไม่ได้